ครับ สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านนะครับที่ใช้ Google App for Education นะครับ ซึ่งบางท่านไปอบรมมาแล้วก็ คงจะได้ทราบว่าจะมี การทำข้อสอบจาก Google Form นะครับ แล้วก็ มีปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาช่วยในการตรวจข้อสอบนะครับ เราก็ เป็นการทบทวนกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยใช้ Google App for Education นะครับ ก็คงจะต้อง ติดต่อกับ ทางโรงเรียนนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยนะครับก็คงจะให้สิทธิ์กับทางโรงเรียนที่เสนอตัวเข้าไปนะครับ ก็ซึ่งตรงนี้สิทธิมากมาย ที่ทางโรงเรียนจะได้นี่มันก็ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือได้มาแล้วก็จะมี การทำข้อสอบนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทบทวนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ Google Drive นะครับ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ล็อกอิน ก็ต้องล็อกอินเข้ามาที่อีเมลของ ที่มีโดเมนของโรงเรียนนะครับ อย่างเช่นของผมนี่ก็จะเป็นโดเมนที่ สักครู่นะครับ โดเมน ที่ต่อท้ายด้วย เทพอุดม .ac.th นะครับ เมื่อ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องเปิดไปที่ Google Drive ซึ่งกดใน สี่เหลี่ยม 9 ช่องนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรง Drive นะครับ คลิกไปสักครู่หนึ่งนะครับ Google Drive ก็จะมา ครับ ซึ่งในตรงนี้ Google Drive ของบัญชีที่ใช้ Google App for Education จะเป็น Google Drive ที่ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดพื้นที่การเก็บงานนะครับ เก็บได้ มากมายมหาศาลนะครับ ก็ น่าสนใจทีเดียว ทีนี้เราจะทำข้อสอบก็ต้องไปที่ Google Form นะครับ ก็คลิกตรงใหม่หรือ New นะครับ คลิกแล้วก็ไปที่ Google Form ซึ่งตรงนี้จะไม่มีนะครับ เราไปคลิกที่เพิ่มเติม ชี้ไปที่เพิ่มเติม แล้วก็เห็นคำว่า Google Form ครับคลิก ก็จะเกิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ โดยปกติแล้ว ติ๊กถูกตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าเรา ลงชื่อเข้าใช้ด้วยโดเมนอย่างเงี้ยมัน จะมีอย่างนี้นะครับจำเป็นต้องเข้าสู่ระบบเพื่อดูฟอร์มนี้นะครับ และ คือฟอร์มนี้ จะให้คนอื่นดูไม่ได้นะ เราเอาออกก็ มันก็จะบอกว่าฟอร์มนี้มันจะ ทำให้คนอื่นนอกเหนือจากนี้ดูได้นะครับซึ่งไม่จำกัดแต่ถ้าเราติ๊ก ถูกตรงนี้นะครับแสดงว่า นักเรียนหรือว่าเพื่อนครูเท่านั้นที่คนที่ใช้โดเมนเดียวกันนะครับอย่างของผมต้องเป็น @เทพอุดม.ac.th เท่านั้นนะครับผมเอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมชื่อผู้ใช้ผมเลือกตรงนี้เพราะว่า จะได้รู้ว่าใคร ใช้บัญชีใครนะครับในการเข้ามานะครับ ผมก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฟอร์มไม่มีชื่อ ผมยังไม่มีข้อสอบผมไปหาข้อสอบก่อนก็แล้วกันนะครับผมขอไปที่ True ปลูกปัญญา <laughs> ไปเอาข้อสอบจริงๆข้อสอบเขา ข้อสอบของ True ปลูกปัญญานี้ก็เป็นข้อสอบที่ มีวัดผลในตัวอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่า เป็นเขาเรียกอะไร มีการวัดผลในตัวแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปใหม่นะครับ True ปลูก ปัญญา .com เพียงแต่ว่ามันไม่ส่งผลคะแนนมาให้กับคนออกข้อสอบและก็ คนที่ ทำข้อสอบนะครับเพราะว่า ก็อาจจะ มีข้อแตกต่างนะครับเนื่องจากเราไม่ใช่เจ้าของแต่ว่า ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำนะแต่ว่า ออกข้อสอบเดี๋ยวมันนานนะครับเอาวิชาอะไรนี่ ภาษาไทยครูนกเล็กอะไร ดูสิ เข้าไปดู ไม่ต้องไปที่ข้อสอบใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ คลังข้อสอบ หน้าแรกคลังข้อสอบเลยนะครับเสียเวลานี้แป๊บหนึ่ง เอาข้อสอบนี้ก็ได้ข้อใดผิด อันนี้ละการรักษาวาจามารยาท ยกตัวอย่างข้อสอบง่ายๆก่อนนะครับเป็นเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำข้อสอบผมก็จะไปที่ดูตัวอย่างก่อนพิมพ์ นะครับมันจะได้ง่ายไม่ต้องทำข้อสอบ อุ้ย เฉลย ไม่เป็นไรครับเฉลยก็ ปกติมัธยมเราก็เฉลย ตัวเลือกเนี่ย สี่ตัวเลือกนะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นป.5 ก็ไม่เป็นไรถือว่ายกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะไปที่กลับไปที่แท็บฟอร์ม เหมือนเดิมนะครับ เพราะจะตั้งชื่อก่อน หรือทุกท่านว่าไงเอาข้อสอบอื่นก็ได้ เอามปแล้วมีป ประถมมัธยมเอามัธยมภาษาไทยก็ได้ ไหนมัธยม อ๋อต้องเลือกตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ตรงนี้ด้วย มัธยม 1 ค้นหา อ๋อ ต้องเอาวิชาด้วย ชอบภาษาไทยภาษาไทย5ข้อ สมิงพระรามอาสา ยากไหมเนาะ ดูตัวอย่างก่อนสอบ มี2ตัวเลือก ภาษาไทยชุดที่3ม.3 ตัวอย่างก่อน เสียเวลาตรงเลือกเนี่ย โอเคครับเอาเนี้ยมันค่อยเป็น มัธยมหน่อย <laughs> ไม่คุ้นนะครับ ชื่อวิชาข้อสอบชื่อข้อสอบก็ผมก็ copy ไปเลย ที่มาหาข้อสอบนี้ copy คลิกขวานะ เลือกคัดลอกโอเค แล้วก็มาที่ฟอร์มไม่มีชื่อ แล้วคลิกขวาแล้ววางไปแล้วนะครับตกลง อันนี้ ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้นะแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วให้ทุกท่านได้เห็นว่าบางทีออกข้อสอบจาก Word เอาแล้วนะก็อาจจะก๊อปมาได้นะครับ เสร็จแล้วข้อ 1 แต่ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ต้องให้ระบุชื่อด้วยนะครับตรงนี้เราก็ต้องเป็นคำถามข้อแรก ชื่อ โอ้ขออภัย ชื่อสกุล ผู้เข้าสอบ เพราะว่าไว้เป็นที่อ้างอิงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับก็คำถามนี้ต้องตอบเสร็จสิ้น อันนี้เป็นจุด ไว้อ้างอิงเดี๋ยวผมจะบอกว่าอ้างอิงเรื่องอะไรนะครับต่อไปเราเพิ่มรายการนะครับคลิก แล้วก็ เลือกตรงหลายตัวเลือกนะครับ เสร็จแล้วไปก๊อปข้อสอบมาเลยครับ จริงๆข้อสอบสามารถที่จะสลับข้อได้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาตามนี้ก่อน สลับตัวเลือกได้คลิกขวาแล้วก็คัดลอก แล้วก็มาที่แท็บนี้สลับไปสลับมาครับ แล้วก็วาง นะครับแล้วตรงนี้ข้อความช่วยเหลือก็ไม่ต้องนะครับเราเอาเพื่อความง่ายนะครับก็ คลิกขวาคัดลอก อันนี้ นานหน่อยนะครับ สัก5ข้อนะ ท่านที่ ดูอยู่ก็ กระโดดข้ามไปรอเลยก็ได้หรือว่าทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะผมจะไม่ก๊อปตัวเลขที่เป็น เลขข้อนะครับแล้วก็ ตัวที่เป็น ตัวเลือกนี่ก็ไม่ต้องนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ คือต้องเลือกนักเรียนต้องเลือกคำถามที่ต้องตอบในการ ตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก ให้เป็นการสลับตัวเลือกได้คือแต่ละข้อเนี่ยสลับกันได้นะก็ผมก็โอเคเลือกด้วย เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น จากนั้นเพิ่มรายการอีกเป็นข้อที่2ก็มาที่หลายตัวเลือกเหมือนเดิมนะครับไปก๊อปข้อสอบมานะครับ เรื่องเฉลยเนี่ยผมคงเฉลยไม่ถูกนะครับ คงจะยกตัวอย่างไปก่อน เพราะว่า ไม่ได้เชี่ยวชาญ ไม่ได้เรียนมาเรียนมาหรือเปล่ายังจำไม่ได้เลย เรื่องนี้นะครับ ฟันแหลมคลุมระวังการคลุมมาด้วยนะครับ ต้องสังเกตด้วยว่า คลุมมาหมดหรือเปล่า บางท่านไม่เห็นว่าผม Copy ไปยังไง คือคลิกขวาคัดลอกเลยว่าผมกดที่คีย์บอร์ดเอานะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ก็เสร็จสิ้นสลับตัวเลือกไหมก็ต้องสลับนิดนึงนะครับ เพิ่มรายการอีกโอเคไปข้อ 3 คลุมคลิกขวาคัดลอกหรือ Ctrl C เอาก็ได้ Ctrl V เอาเลยปึ๊บ Ctrl คลุม ยิง Ctrl A โอเค วาง Ctrl V ชึบเท้าแสนปม ปึ๊บคลิกชึบCtrl V ต่อไป Ctrl C มาที่แท็บนี้ Ctrl V นะครับ ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะเอา 5 ข้อนะครับเพื่อความ อะไร ความพอดีพอดีนะครับคำถามที่ต้องตอบเสร็จสิ้น ต่อไปข้อ 4อีกนิดเดียวครับนิดเดียว ท่านที่เบื่อก็ YouTube ท่านโหลดเร็วหรือเปล่า เร็วก็ กระโดดหรือว่าไปหาน้ำหาท่าทานก่อนก็ได้ครับ ข้อ 4 ละเดี๋ยวถึงข้อ 5กลับมาก็คงจะเสร็จพอดี เดินไปหาตู้เย็นหาอะไรทานก่อนแล้ว ตั้งค่าขั้นสูงสลับตัวเลือกและคำถามนี้ต้องตอบข้อ 5 แล้ว หลายตัวเลือกชุดข้อ 5 คลุม Ctrl C Ctrl V ขั้นสูงกว่านี้เราค่อยคุยกัน หรือใครมีปัญหาก็ ส่งมาได้นะครับที่ Facebook ครูนรินทร์นะครับอนงค์ชัย ไลน์มีครับแต่ไม่เคยใช้ ชีวิตมัน หลายด้านเกินนะครับ ประจำอยู่ที่ Facebook อย่างเดียวนะครับ ข้อ 5 ตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะครับ สลับตัวเลือกแล้วก็คำถามที่ต้องตอบเสร็จสิ้น เราก็จะได้ข้อสอบ วิชาภาษาไทยม ขยับหน่อยม.3 ชุดที่ 3 โอเค นะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับสำรวจดูนิดนึง หรือไม่เราก็ไปที่ดูฟอร์มออนไลน์นะครับ โอเคข้อสอบน่าจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้โอเค ทีนี้ สมมุติว่าเรา ทำข้อสอบเสร็จแล้วปิด ปิด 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 อุ้ยปิดทิ้งแล้วยังไงครับ ปิดทิ้งก็ไม่เป็นไรครับกด สมมติว่าเรา เปิด งานมาใหม่หลายวันละนะครับแล้วก็มาที่ล็อกอินมา ที่ Google Chrome แนะนำ Google Chrome ก็ไปที่ Drive นะครับเปิดอันนี้วันต่อมานะครับ เอ๊ะแล้วงานเรามันอยู่ไหน โดยปกติแล้วมันจะเรียงโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับที่ Google Drive ของเรานะครับตอนนี้ผมเลือกไปที่แก้ไขล่าสุด แก้ไขล่าสุดก็ เลื่อนมาดูหรือค้นหาตรงนี้ก็ได้ครับค้นหาข้อสอบอย่างเงี้ย หรือภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมมองเห็นแล้วแหละเนี่ยคือตรงนี้มีสอง อันนะครับตรงนี้ ที่มีวงเล็บการตอบกลับนั่นคือข้อมูลที่ทำจากฟอร์มเนี้ยจะส่งข้อมูลมาเก็บที่นี่นะครับซึ่งตรงนี้คุณครูเข้าถึงคนเดียวได้ ทีนี้มาถึง Google ตรงนี้ดับเบิลคลิก วิชาภาษาไทยเนี่ยชุดที่ 3 เป็นฟอร์มนะครับ เป็นฟอร์ม edit ได้นะครับเราก็ดูฟอร์มออนไลน์ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราสามารถ Copy คลุมแล้วก็ คัดลอกเนี่ย คัดลอกพวกนี้ เอาไปให้ เด็กนักเรียน ไปให้วิธีไหนก็ ส่งเมลก็ได้หรือว่าใน Google Classroom อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ใน Google Site อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแปะได้นะครับแต่ว่าคนที่จะเข้ามาได้จริงๆก็ต้องเป็นโดเมนเดียวกันเพราะว่าเมื่อกี้เราติ๊กตรงจำเป็นต้องเข้า สู่ระบบตรงนี้นะครับ ของโรงเรียนเทพอุดมวิทยาของท่านก็จะเป็นชื่อ อีกชื่อหนึ่งนะครับ เมื่อได้ Google Form แล้วสมมุติว่าเนี่ยนักเรียนเข้ามา แล้วก็จะทำข้อสอบแล้วนะครับทีนี้ ผมปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือ การตอบกลับเนี่ยตัวนี้นะครับวิชาภาษาไทยม.3 ชุดที่ 3 เนี่ย ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู มันก็คือ งานที่เป็น spreadsheet คือ Google เรียกง่ายๆคือ Excel นะครับ มันก็จะรอเป็นเหมือนที่เก็บไฟล์ที่เก็บแฟ้มรอว่าจะมีคนทำข้อสอบไหมเอาสมมติว่าผมเป็นเด็กชาย ที่ 1นะครับเด็กชาย 1เด็กชาย 1 ก็มาทำข้อสอบปึ๊บ มา ทำข้อสอบไป หรือครูจะทำก่อนก็ได้นะจริงๆมันจะอ้างอิงคำตอบจากครูนะผมก็ส่ง คุณครูที่อยู่ตรงนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมา ว่ามีการ ทำข้อสอบมาแล้วโดยชื่อเด็กชายคนหนึ่งแต่เมลบังเอิญผมใช้เมลของตัวเองนะครับ ทีนี้เด็กชายคนที่สองก็ส่งมานะครับ ก็เปลี่ยนคำตอบบ้าง สังเกตผมคลิกข้อ ผมคลิกตรงนี้เอานะครับข้อมูลมันจะ ไม่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันต่างกันไหมผมคลิกส่ง แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้ ข้อมูลเก่าจะถูกล้าง เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะหายไปที่เลือกไว้ ผมเด็กเมื่อกี้เด็กชายคนที่หนึ่งซ้ำนะครับผมลบทิ้งก่อน ลบแถวนี้โอเค เด็ก ชาย สองโอเค ผมก็เลือก5ข้อส่ง ผมก็กลับมา เด็กชาย3บ้าง เปลี่ยนบ้าง โอเคส่ง ทีนี้ เมื่อจะมีการมาตรวจที่เนี่ยต้องคุณครูต้องมาทำเองด้วยนะครับต้องมาเฉลย ผมก็เป็นคุณครูหรือครูหรือเฉลยก็ได้ครูก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่มีคน ผมสมมติว่าเฉลยก็เหมือนเด็กชาย3นะครับผิดข้อเดียวก็ได้เด็กชาย3ผิดข้อเดียวผมเปลี่ยนข้อเดียวผมก็ส่งไป นั้นที่นี่ที่ Google ที่เนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลมากมายมหาศาลเท่ากับจำนวนนักเรียนของเราที่ทำข้อสอบแต่จะมีหนึ่งครั้งที่คุณครูเข้ามาเฉลยนะครับก็คือตรงนี้เป็นครูนะครับ ทีนี้ถามว่าจะเฉลยยังไง ตัวเฉลยเขาจะมีส่วนเสริมเข้ามาช่วยก็เรียกว่าส่วนเสริมหรือ plug-in ตัวนี้ เราคลิกตรงคำว่าส่วนเสริมแล้วก็คลิกตรงดาวน์โหลดส่วนเสริม นะครับ ส่วนเสริมที่ว่ามีมากมายมหาศาลที่จะมาช่วยแต่ว่าส่วนเสริมที่จะมาใช้คือตัวนี้ครับ Flubaroo Flubaroo เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่จะมาช่วยพวกเราแต่ถ้าหาไม่เจอแบบนี้ คลิกตรงค้นหาส่วนเสริมนะครับ F L U B A R O O แล้ว Enter มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกันนะครับเราคลิกตรงนั้นเมื่อกี้ก็จะขึ้นคำว่าฟรีเหมือนกันคลิกคำว่าฟรี นะครับ อันนี้ครูเข้ามาแล้วนะครับครู ตัวปลั๊กอินตัวส่วนเสริมนี้ก็จะถามว่า จะมีการทำอย่างงู้นอย่างนี้ ในเอกสารคุณนะยอมรับไหมยอมรับไปเลยครับไม่มีปัญหาหรอกนะครับ สักครู่หนึ่งก็คลิกมันก็จะบอกว่ากำลังทำงานแล้วก็หายไป แล้วก็มีข้อความโชว์ขึ้นมาว่าได้เข้ามาที่ส่วนเสริมแล้วนะคลิกที่ส่วนเสริม จะเห็นคำว่า Flubaroo โผล่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ สมมุติว่าจริงๆเราทำไว้ก่อนก็ได้ นะครับติดตั้งไว้ก่อนก็ได้แต่ว่า ตอนนี้มีนักเรียนทำข้อสอบมาแล้วแล้วก็ คลิกไปที่ส่วนเสริมแล้วก็เลือก Flubaroo แล้วก็ คลิกมาที่ตรงคำว่า Grade Assignment นะครับ ดูดีๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น คำถาม ก็มีถามว่าชื่อผู้ใช้ มาจากไหนมาจากตรงที่เราติ๊กเมื่อกี้ประทับเวลาอย่างเงี้ย ประทับเวลามันเกิดขึ้นเองนะครับอันนี้เกิดขึ้นเองตามที่เราเลือกไว้ ชื่อผู้ใช้เนี่ยไม่ใช่ข้อสอบก็ให้เลือกตรงคำว่า identify student นะครับแล้วก็ ชื่อสกุลผู้เข้าสอบเช่นเดียวกันก็ไม่ใช่ข้อสอบเป็น identify student นะครับก็จะมีข้อสอบที่เหลือก็จะเป็นข้อสอบแล้วกด continue จากนั้นก็บอกว่าให้หา answer key สิ answer key คือ คนที่ตอบถูกทั้งหมดอ่ะก็ เป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็นคุณครูใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือก คุณครูเลือกตรงนี้คือเฉลยนะมันจะอ้างอิงมาอย่างตัวเนี้ย มันก็บอกให้ชัวร์นะแล้วกด continue มันก็บอกว่า Flubaroo grading complete เสร็จแล้วแหละนะครับกดเสร็จแล้ว มันก็จะ คลิกปิดหน้าต่างนี้ขึ้นแล้วก็จะมีแท็บเกิดขึ้นมานะครับแท็บ2แท็บที่ 1 ก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปแท็บที่ 2 ก็จะมีคำว่า grades นะครับ ทีนี้ มันก็จะโชว์คะแนนออกมานะครับชื่อผู้ใช้ อีเมลตรงนี้แล้วก็ ชื่อผู้เข้าสอบนะครับเด็กชาย1เด็กชาย2เด็กชาย3นี่ผิดข้อเดียวได้80คะแนน แล้วก็ ข้อที่น่าจะ ตัดออกนะครับก็คือ หลายคนก็ตอบผิดนะครับแต่คนเก่งเขาตอบได้นะ คนที่ผ่านก็ตอบได้นะแต่ว่า เป็นส่วนน้อยนะครับก็คือ ข้อนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายนะครับเพราะไม่อยากให้ YouTube ที่ท่านดูนี่ยาวไปเดี๋ยวบางท่านโหลด ไม่ได้ก็ อธิบายเป็นตอนๆไปก็แล้วกันตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ เราจะ ส่ง เมลไปกลับไปยังคนที่ทำข้อสอบเข้ามาเนี่ยโดยยึดเมลพวกนี้ เราก็ไปที่ส่วนเสริมไปที่ Flubaroo แล้วก็ไป Email Grade คลิกไปที่ Email Grade นะครับ ทำการส่งเมลไป กับคำถาม เอาชื่อผู้เข้าสอบแล้วแหละนะครับแล้วก็ ตรงนี้ include list of question and score ไหมก็คือเอาคำถามแล้วก็เอาคะแนนไปด้วยไหมเอาไปด้วยแล้วก็ include answer key ไหมเอาเฉลยไปด้วยไหมนะครับก็เอาทั้งหมดนะครับกด continue ตรงนี้ก็จะมีเมลตอนนี้เมลผม19นะ มันบอกว่า Flubaroo อาจจะ มี ผลมาจากที่ว่า อีเมลของผมเนี่ย มันเหมือนกันนะครับมันก็เลยบอกว่าอาจจะมีปัญหาเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึง ลองอีกรอบหนึ่ง ส่วนเสริม คือพออีเมลมันเหมือนกันมันก็จะสงสัยเหมือนกันนะ ผมก็อีเมลอีกรอบหนึ่ง เกตผมไม่ยุ่งยากนะส่งไปก่อน ส่งได้หรือเปล่าส่งไปแล้วนะครับ In three grades were successfully email ก็ส่งมาแล้วนะครับจากเมื่อกี้ เมลได้ยินเสียงว่า19 ก็จะเป็น 21 นะครับแล้วใน 21 เนี่ย ใน 21 เนี่ย จริงๆแล้วจะมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็น คนเข้าสอบนะครับนี้ here is your grade for ก็คือ ตัวนี้จะเป็นคะแนนแต่ว่าตัวนี้ no reply ของตัวเนี้ยจะเป็นของคุณครูลองเข้าไปดูนะครับผมก็ไม่ชัวร์นะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กชายคนที่สอง มันทยอยมาก็ คำว่า record เนี่ยก็จะเป็นบันทึก ข้อมูลไว้นะครับก็ส่งกลับคำว่า record ที่ขึ้นต้นด้วย record นี่ก็จะเป็นพวกที่ส่ง ก็เรียกอะไรส่งกลับมาหาคุณครูคนที่ออกข้อสอบนะครับ ส่งลิงก์กลับมาตัวนี้ด้านล่างก็จะมีลิงก์เปิดเมื่อเปิดไปก็จะเป็นตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกันตัวนี้ ทีนี้บังเอิญว่าถ้ามี นักเรียน ทำข้อสอบเข้ามาใหม่ นะครับ เด็กชายคนที่ 4แต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะ จำกัดเวลาใช่ไหมครับเด็กชาย4เราจะเปลี่ยนข้อหน่อยเด็กชาย4แล้วก็ส่ง ตรงหน้านี้มันจะไม่เห็นนะครับ หน้านี้จะไม่เห็นต้องคลิกมาที่แท็บตรงนี้ เห็นไหมครับเด็กชาย4เนี่ยก็ส่งคะแนนมา แต่ว่าตรงเกรดเนี่ย ก็ยังไม่ตัด เราต้องไปที่ส่วนเสริมนะไปที่หน้านี้ก่อนก็ได้ ไปที่ส่วนเสริมแล้วก็ Flubaroo แล้วก็คำว่า regrade assessment ตัวนี้ เราก็ regrade ไหมใช่ มันคือมันดำเนินการกระบวนการใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ identify student แล้วก็ไป เพราะที่เหลือมันเป็นข้อสอบ แล้วก็เลือกเอาคุณครูเหมือนเดิม รอสักครู่กด continue โอเค เสร็จแล้วเด็กชายคนที่ 4 ก็จะมานะได้ 60% เช่นเดียวกัน ทีนี้มาแท็บนี้เหมือนเดิม บังเอิญว่าเอ๊ะทำไม 60% ถึงไม่ผ่าน เพราะว่าที่ส่วนเสริมเหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ปรับเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับมาที่ Flubaroo แล้วก็มาเลือกตรง Advanced นะครับ แล้วก็ Advanced Option นะครับ ตัวนี้ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวโอเค ใช่ครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น คะแนนต่ำสุด เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดที่จะให้ผ่านผมเอาไว้ที่ 50 เลย แล้วผมก็โอเค submit ทีนี้ผมก็ต้องไป regrade ใหม่ regrade assessment ก็อาจจะเสียเวลานิดนึง ใช่ เหมือนเดิมครับ มี 2 จุดที่เราต้องเปลี่ยนเป็น identify student แล้วกด continue จากนั้นเลือกเฉลยก็คือของคุณครู คลิก continue Grading complete โอเค มาดูเลยครับ ก็ผ่านทุกคนคำว่า สีแดงๆนั้นหายไปแล้วนะครับ ก็ ทำให้นักเรียนได้ผ่านทุกคนนะก็เลือกได้ตรงนั้นแหละครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำนะครับ ทีนี้คลิปต่อไปเราจะพูดถึงการ ทำให้มันส่งอีเมลเข้ามา เมื่อกี้เราลืมส่งเมลใช่ไหมครับ ก็ ไปที่ส่วนเสริมแล้วก็ มาที่อีเมลเกรดนะครับ อีกรอบหนึ่ง ส่งเมลอีกรอบหนึ่งดูว่าผลจะเป็นยังไงครับ คลิก continue มันบอกว่ามีแค่เกรดเดียว one grade มี S ด้วย ที่ส่งไปแล้วก็อีก 3 เกรดน่ะ ได้เคยส่งไปแล้วก็ไม่ต้องไปส่งไปนะครับก็ตกลง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เมลเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีเมลเข้ามา เยอะแยะนะครับ เพราะว่า ก็จะมี คำถามมีถูกผิดเป็น สีให้เขียวกับแดงมาให้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ Flubaroo ท่านใดที่ยังสงสัยก็ เข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ ของครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับ เป็น ภาษาไทยนะครับ กดเข้ามาเลยถามกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ